อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์เนาะ อ่ะอีกไม่กี่วันก็ เราจะได้มา ลุ้นกันแล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่คือช่องของทุบเลขเด่น กับอาจารย์ต้นนะครับกับอาจารย์ต้นนะ ก็วันนี้นะฮะผมจะมาให้แนวทางนะครับแนวทางนะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับมันเป็นแค่แนวทางเนาะเพราะฉะนั้น เ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นจะไปดูแนวทางก็ขอฝากนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องทุบเลขเด่นกับจารย์ต้นด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผม นะครับในการทำคลิปต่อๆไปใน คราวหน้านะฮะก็ฝากด้วยนะครับคลิปวันนี้นะฮะวันนี้วันนี้ผมจะมาสรุป ชุดสิบหกตัวเดิมให้ ท้าความก่อนนะครับชุดสิบหกตัวเดิมเนี่ยของผมเดินดีมาตลอดไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกเพื่อนๆในคลิปนี้นะฮะบนล่างทั้งหมดสิบหกชุด แต่สิบหกชุดนี้เพื่อนๆมีตัวดับในใจก็สามารถตัดออกออกไปได้นะครับตัดทิ้งไปได้นะตัดทิ้งออกไปได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูแนวทางกันนะครับก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นแนวทางกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อๆไปให้ท่าน เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ได้ชมกันเนาะวันนี้เรามาดูกันนะครับแนวทางที่ผมให้นะครับก็จะมีตามนี้นะครับ ชัดไหมครับชัดไหม ชัดไหมชัดไหม ชัดเนาะ อาจจะมัวหน่อยนะ ชัดไหมครับ แคปได้แคปนะครับ ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดแล้วก็สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนี่คือชุดสิบหกตัวเดิม นะครับมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ นะครับ ส่วนเลขดับ หลักร้อยผมบอกในคลิปนี้เลยนะครับ หลักร้อยวันนี้ สามกับสี่ นะฮะดับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามันไปโดน ตรงใจท่าน ใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมทำคำนวณมาได้อย่างนั้นจริงๆก็ภาวนาให้มันเดินต่อนะครับแต่ถ้ามันหลุดก็อย่าว่ากันนะ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับหวยคำนวณนะฮะไม่ใช่หวยฝันไม่ไม่ใช่หวยกระแส อย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รับชมตะกี้เนี่ย มันเป็นการคำนวณมานะครับวันนี้ผมเพิ่งมาปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเพื่อนๆพิจารณานะครับเล่นให้มีสตินะครับ ของผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนใต้ดินนะฮะก็เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับ ฝากด้วยฮะเลขดับงวดนี้ หลักร้อยนะดับหลักร้อยก่อนนะครับ สามกับสี่นะฮะผมให้สามกับสี่นะดับหลักร้อยนะครับส่วนสองตัวบนล่างสิบหกชุดเดิมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงหน้าเฟซไปให้นะครับ ขอ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้า ผมจะให้แนวทางบนนะครับแนวทางบนนะฮะแล้วก็กู้โต๊ดบนนะครับ คลิปต่อไปจน เดี๋ยวผมจะแจ้งทีว่าผมจะลงวันไหนแต่วันนี้เอาคลิปบนล่างไปก่อนนะครับสิบหกชุดนะฮะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ คัดเลือกเอานะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ